เคก็สวัสดีครับผม นี่ สวัสดีชาว YouTube ครับ สวัสดีทุกท่านครับเราก็สวัสดีไปทาง FC ฟังเล่าวนะครับผม พักเที่ยงครับ แล้วงานจากการคีบอ้อยใส่หกล้อของพ่อปองละพักเที่ยง คลิปนี้ไว้ไปกินข้าวถึงเขื่อนนะแม่ครับ บ่ได้ไปหาเล่าหลายมือละนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ขี่ซาเล้งครับซาเล้งซางครับ ลักไปเลย ลักไปเลย เอาคือว่าติด นายปิดเปิดครับ โอ้โห เครื่องติดสตาร์ทติดง่าย ไป หากินเขานะครับ เอา โอ้ ผิดเกียร์ครับผิดเกียร์ ไป รถเที่ยวดาสัญจรกับมาแลนอยู่ใกล้ครับ จะไปรีวิว ลูกไส้ใหม่ของ เสียอันเพิ่นอยู่ครับ ลูกชายคันใหม่ เดี๋ยวไปลงใส่นอนี่ โอ้โหนี่ครับผม สุดยอด โอ้ ยังงามครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปกินข้าวครับว่าไปเห็นหน้าแม่หลายมือแล้ว <laughs> ครับไปเอาผมไปขายของเรื่องเขื่อนบุญละครับ ได้ยืมซาเล้งสร้างไป เดี๋ยวไปชมวิว บรรยากาศอยู่เทิงพุ่นน้ำกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปลงใส่นอนี่ โอ้ยไงขนาดเราผมต้องใส่แมสไว้ตลอดเลยครับเนี่ย ก็ถือกันแห้งก็พุ่มแพ้โอ้สั่นสั่นสั่น ไป ดูดิว่าคันนี้มันวิ่งได้เท่าไหร่ โอ้โห <laughs> ไปครับ นี่ครับบรรยากาศแถวบ้านผม ลงไหนเนาะรถดินนี่เนาะ อ้อยอยู่แถวนี้ใกล้แล้วแล้วครับผมก็ มีของเสียว่าเป็นส่วนมากนะครับผม แต่ว่าร้านมิตรผลร้านสถานีคนไทยเพิ่นก็ปิดไปแล้วครับร้านหนึ่งตอนนี้ก็เหลือเอราวัณกับน้ำพองครับ อ้อยกะ ผมว่ามันเหลือของเสียว่าผู้เดียวแหละครับเพราะว่าของผู้อื่นก็นายจงไว้แต่พันครับพันไว้ถ้าปลูกนะ แต่ว่าอ้อยที่ตัดขายนายเหลือแต่ของเสียเพิ่น นะครับ แถวนี้ก็ แมนๆเกือบเบิดครับ โอ้จอห์นเดีย โอ้ไปดั้มไก่แล้วเนี่ย เวลาสัญจร ไปครับ โอ้โห อันนี้ก็หกล้อพ่อวาดครับ บ้านเพิ่นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาไปคีบกัน อันนั้นเป็นจอห์นเดียร์ นายเป็นจอห์นเดียร์ของเสี่ยมดแดงครับ โอ้โห สั่น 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 โอ้ สั่นบาดผีเขาเว้ย โอ้โห โอ้ ปล่อยมือบ่ได้เลยครับ ไป ไป เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่เทิงพุ้นนำกันครับ นี่ครับ ทางขึ้นไปเขื่อนครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ ก็บ่เชิงว่าเขื่อน มันก็บ่ใหญ่เท่าใดครับ กรมวิชาการเกษตร ไป นี่ครับทางขึ้น แม่เราขายของในเทิงนั้นนะครับ บิดหมดบอกไปเลย โอ้โห โห โห โอ้โห นี่ครับบรรยากาศเทิงเขื่อน โอ้ โอ้ คนขึ้นหลายแล้วนะมัน <laughs> นี่ครับร้านค้า ไป เดี๋ยวแวะแม่เขากัน โอ้ รถหลายขนาดครับมื้อนี้ คนหลายพิเศษเลย มื้อนี้วันหยุดบ่ เนี่ยพอร้านแม่ผมแล้ว ก็เป็นร้านสุดท้ายนะครับ ร้านสุดท้ายเพิ่นก็มีซุ้มอยู่ด้านในสี่ซุ้มนะครับ ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีแม่ก่อนเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับเนี่ย มื้อนี้คือบ่ขึ้นของขาย
นี่ขึ้นบ่ได้ เพราะว่าแขกเขาหลายแฮง เฮ็ดบ่ทัน
แขกเขาหลายแฮง เฮ็ดบ่ทัน ผู้ซอยบ่มาซอยมันบ่มื้อนี้ครับ ก็มีปลาเผา ส้มตำด้วย อย่างเยอะแยะนะครับ ร้านสุดท้าย ข้างในก็มี ก็เป็นซุ้มของร้านไผร้านมันครับ เวลาแขกมานั่งเฮาก็ลงไปรับออเดอร์ครับ บ่แม่นว่าร้านทางพุ้นได้ขายดีกว่าร้านทางพี้ครับ เพิ่นก็แบ่งซุ้มอยู่ในนั้นเนาะ โอเค เนี่ยขายปลาสดพร้อมครับผม
872140094
เอาปลาอะไรครับ โอ้โห ปลาสร้อยครับผม ปลาอะไรครับ
เอาปลาขาวเนี่ยค่ะ ปลาขาว
ปลาขาว
แม่น
ปลาขาวสร้อย
มีเท่านี้แม่นบ่ค่ะปลา
นี่ก็รับซื้อปลาขายปลาพร้อมนะครับปลาขาวใสโอ้โตบักเอฟเลยแม่นแท้ช่วงมันไข่นะครับ นะ อันนี้เอาป่ะครับเนี่ย
เอาค่ะ
อันนี้เอาที่เป็นข้าวใสมันมาครับ
เอ้ยเอาใช่ใช่
โอเค
ที่เป็นปลาตัวปลานี่บ่เอา
ปลาไหนครับ
ปลาสูตรบ่
อ๋อปลาสูตรได้ครับผม
มันปลาสูตร
อันนี้เอาป่ะ
ฮะเอา
ชึบ นี่ เท่าไหร่ครับ เอาใส่อีกตัวหนึ่ง2 โลครับ
โอ้ยไม่ถึง2 โลเอาอีก
เอาใส่อีก
ไปตื่มหน่อยดิ
อันนี้ก็ทางปลาคอเนาะ ช่วงนี้ก็ปลายังบ่หลายครับเพราะว่า
เอง
นี่ไง
คนหาปลาเพิ่นไปตัดอ้อย
ไม่เอา
<laughs> นะครับ
ปลาสูตรบ่เอานี่สร้อยไหม
นะครับซอยครับ
สร้อยยำ
เอาแม่ใส่
เอา
มันเป็นจังไดป่าเบิ่งจังไดสวยบ่สวยบ่
ปลาขาวสร้อย
ไม่รู้แต่ปลา
ปลาสร้อยขาว ปลาขาวสร้อย เอาอยู่วะครับ
ตื่มหน่อยเหรอสักตัวหนึ่ง
นี่2 โลปลายแล้วครับ
พอค่ะต่อจ้ะ นะ
140ครับ
140นับเหรียญให้ได้ไหม
ครับผม ได้ครับผมพอจะมาเป็นเงิน <laughs>
ไม่ฮีอ่ะ ขออนุญาตให้เหรียญเด้อ
ครับผม แล้วเดี๋ยวไปทอนเพื่อนนี้กันครับโอเค
อันนี้เอาเศร้าเนาะเอาเหรียญไป
ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายปลาพร้อมนะครับ ปลาจากในนี่แหละครับปลาเพื่อนหามาขึ้นมายามมันเช้าครับ แล้วก็มา เอามานี่ครับ นะครับผม สมัคร โอ้มากมายหลายป่าครับผมมากมายหลายป่าช่วงนี้ก็ ป่ามันก็มีอยู่แต่ว่าคนหาบ่หลายครับนี่ส่วนมากจะเป็นปลาสูตรเนาะปลากระสูบ ปลาสูตรปลาสอยปลาอีไทยปลาตะเพียนปลาตองปลาบูปลากาพวกนี้ครับมีเบิดมากมายหลายอย่างปลาคอปลารดปลาหลาดเบิ้งปลาหลาดห้องไม่ได้ตัวยังไงครับ ว่าเราก็ พามาเบิ้งเราโฆษณาพร้อมเลยนี่ครับปลาหลาดอันนี้ยังหน่อยเลยครับปลาหลาดเนี่ย ส่วนมากใหญ่ๆซ้ำแขนผมนี่แหละนะครับ โอ้ แม่เราก็อยู่ผู้เดียวครับขายแนวกินพร้อมอ่ะ พอดีแหละมามีไวไฟผมก็ อัพคลิปลงพร้อมนะครับไป ของปลาพวกไข่มดแดงอิหยังก็มีครับ
เกี่ยวไข่มดแดงมาขายเบิ่ง
ไหน นี่มื้อนี้ก็ไม่ได้ตั้งของครับ นี่ไข่มดแดงแล้วเดี๋ยวผมเอาปลา ไอ้นี่มาย่างกิน นี่ครับ เมนูที่ผมที่ย่างก็ที่ย่างปลากากินครับนี่ปลากาใหญ่ๆเลยบักเอฟครับ นี่ปลากาทำฝ่ามือผมเนี่ยนี่2 ตัว กาย่าง2 ตัวปลาบูห้องก็มี ผมหาปลาขาวปลาขาวตัวนี้ก็นี่ครับ ไข่ไข่ครับผมนี่ไข่ไข่ไข่เต็มท้องอ่ะเดี๋ยวผมย่างแล้วเดี๋ยวผมทายเบิ้งครับ นะครับเดี๋ยวไปอบโอบเกลือน้อยนึงนะครับ ย่างปลาปิ้งกินสดๆครับ อยู่นี่ปลาสดครับขึ้นมาเต้นดองแดงแดงกันลงถังน้ำแข็งเลย นะครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มารับต่อจากนี้ไปขายแล้วนะครับ รับต่อจากผมนี่แหละปลา โรยเกลือครับ ไป จะแซ่บขนาดนี้3ตัวพ่อเราเฮ็ดส้มตำ เผ็ดๆจักหน่อยนะครับ ย่างกินปลาธรรมชาติครับ วันว่าจะหากินได้ง่ายๆได้ครับเนี่ย ผมต้องลงไปใส่ด่างใส่ เบ็ดใส่หยังครับเนี่ยไข่ได้ครับเนี่ยผมอยู่บ่อขี้ออกผมย่างอมขี้ไปเลย ไป ไข่นัวครับ นี่ ก็รออีก จัก10 นาที20 นาที ครับระหว่างที่ปลาสุก ผมก็ไปตำบักหุ่งกินนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับ สำหรับย่างปลานะครับ ย่างปลากาหน่อย3ตัวนี่ เบิ่งปลาขาวเฮา ไข่ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปแกะให้เบิ่งตอนกิน นี่ครับ อู้เหลียงมันหยาบหยาบฟดบุบบุบครับ นี่นะครับผม นี่ตัวหนึ่ง เนี่ยพอเฮิมเฮิมครับนี่กินหวานดีกินที่เก่าหิวเขาแล้วนะครับ นี่ได้ออกไปเฮ็ดงานตอนบ่ายนะครับนี่ตรงนี้3ตัวแต่ว่าปลานิ่นโมเกียว เป็นเอาไว้ขายครับเนี่ย ไปโอเค อีเป็นเสียบขนาดครับ นี่ก็ร้านแม่จูมนะครับ ผู้ใดที่ขึ้นมาเที่ยวเขื่อนบ้านตาดไฮครับ สามารถแวะมาอุดหนุนเราได้นะครับผมโอ้ฝูงบินต่ำหลายขนาดเลย ว่าสิเป็นอันนี้ก็ต้มปลาได้ครับนี่ต้มปลาหลาด อันนี้ก็เป็นก้อยหอยว่าอยากกินหยังสั่งได้เบิดครับแม่นแท้ของปลาน้ำมูนี่ ของปลาอยู่ในนี่ครับว่าจะเป็นต้ม ปลาคอปลาอิหยังพวกนี้ครับเพิ่นเฮ็ดให้ได้เบิดนะครับผมมาสั่งเลยของแปลกๆเนี่ย นะครับผม มาอุดหนุนเราได้
น้ำสาม
นี่ผมก็อยากกิน ผมก็ตำกินเองย่างกินเองอันนี้แม่เราต้มเพื่อไว้ให้ผมนะครับ กับก้อยหอย ประเทศเป็นตะแซ่บแต่ว่าไข่มดแดงประเทศมันหลายอย่างแล้วครับผม
เอาสามจ้า
เดี๋ยวผม
น้ำใหญ่
ไปกินข้าวแล้วยักไง
น้ำใหญ่
ครับ
น้ำใหญ่น้ำ
ก็ฮะ ขอท่า ได้ไปกินกับเขาแล้วครับ
ลูกหลานจ่ายเงินน้ำให้แม่ได้เด้อ
ชมตามไหม
ได้ยินบ่
ไม่ใช่ครับ
จ่ายเงินน้ำให้แม่เด้อ
สั่งข้าวเมีย เบิ่งปลาตัวนี้ครับเบิ่งไข่มัน พูดนะ เพราะว่าปลาสายตามันไม่กลางครับ เจ้าบาทครับ
105 บาท
โอเคเดี๋ยวเอาไปกิน ดูนะครับกินกับข้าว ผมไป ซิมให้เบิ่งซิอยู่นี่ซิมให้เบิ่งซิ ครับ ถ้ามานั่งชิวๆกินอยู่นี่ครับ นี่อันนี้กินอยู่ร้านแม่แล้วครับเดี๋ยวเอาเขากัน นี่ครับผม โอ้ฝูงบินต่ำ ไป ผมกับบ่มีขาตั้งกล้องมานำนะครับ เดี๋ยวหาเครื่องดื่มมันครับ นี่ มากมายหลายอย่างว่าแต่อยากเอ้ยปากกินก็ ไม่กินรถครับนี่เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าอะพ่อ ไปแล้วขายเดี๋ยวขาดทุนครับ <laughs> ครับผม มื้อนี้เราก็อยู่ผู้เดียวก็สามารถมาอุดหนุนเราได้ครับ บางที่เราก็อาจสิช้าแน่เพราะว่า เราอยู่ผู้เดียวนะครับ มากินข้าว เพื่อนนะ ผมกะโดดๆขึ้นมาเทียครับมาซองเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวว่างๆผมมีเรือส่วนตัวผมอยู่นะครับ ผมก็อีกพาพี่น้องพาไปเบิ่งไปเที่ยวข้างในภูครับเดี๋ยวขี่เรือเข้าไปเที่ยวกัน นะครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวก่อน โอ้อันนี้ต้มปลาหลาดครับเนี่ยมากมายหลายอย่างเห็นบนไล่ๆเนี่ยปลาหลาดได้ปลาหลาดใหญ่ได้นะครับไล่ๆเนี่ย นี่เดี๋ยวเบิ่งกินอัน เดี๋ยวเบิ่งปากกาเฮา กินจะได้กินให้คนอยากนะเหมือนกินข้าวใหญ่ๆครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไปครับ มา ก้อยหายครับ อะไรอยากกินนะโอ้ฝูงบินจ้ำหลายขนาดครับ แบบ ไข่ปลา เบิ่งอัน ปลาน้อยนะครับโอ้ มันวันหลายไปมันนัดกันมากยังมือ ครับผม สดตำบักหุ่งข้าวมันยังตำกินเองนะครับเนี่ย ปลาแดกนี่แซ่บอยู่แล้วครับ ไผ่ตำก็แซ่บ รับตาตำมันยังแซ่บนะครับ คืออยู่ไก่ปะ ข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวท่านในสดต้มปลาร้าอยู่ มาหลายอย่างว่าจะเป็น ต้มปลาร้าต้มปลาลดต้มปลาข้อมาเนี่ยสั่งได้เบิดครับ มีแต่อยู่หม่องนี้หม่องเดียวครับ โอ้ สมที่จัดนะครับผม ไปโอเค คลิปนี้พามากินข้าวนำแม่ครับ แม่เขาไป นำก่อนเนี่ยผมได้ไปเฮ็ดงานต่อ ไป โอเค คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับถ้าบ่ได้ผ่านมาทางนี้มาอุดหนุนเราเนี่ย บางมื้อเราอยู่ผู้เดียวเราเฮ็ดบ่ทันก็จะไปเขียวเราหลายนะครับ ตำซอยเราก็ได้ตำบักหุ่งอยากกินตำบักหุ่งนะครับ เราอาจสิเฮ็ดบ่ทันเสิร์ฟบ่ทันโอ้คือซ่าแท้คือโดนแท้มาตำ กินเองเลยก็ได้ครับเป็นกันเองครับอยู่เนี่ย แต่ว่าพวกวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เพิ่นก็มีผู้ซอยอยู่ครับ เพิ่นจ้างผู้ซอยมาต่างหากครับ มื้อนี้วันธรรมดาคนก็บ่ค่อยหลาย เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นนะครับ ผมก็โดนๆมาเที่ย ส่วนมากก็เฮ็ดงานนะครับโอเคคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.